ปีเก่าปีใหม่กับปัจจุบันของเราเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนมีหลายท่านถามว่าปีใหม่มีเรื่องใหม่ที่จะเขียนกี่เรื่องข้าพเจ้าก็ตอบว่ายังไม่แน่บางท่านก็บอกว่าอยากอ่านเรื่องยาวๆหน่อยเรื่องสั้นๆอ่านไม่จุใจจบเร็วแต่ก็มีบางท่านบอกว่าอยากได้เรื่องสั้นๆ อ่านได้จบเรื่องไม่ต้องเสียเวลาข้าพเจ้าก็ขอรับฟังไว้ด้วยความขอบคุณและนึกว่าทุกท่านมีเวลาปัจจุบันเป็นของแต่ละบุคคลผิดแต่สิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกันบางท่านงานมากมีเวลาน้อยจำกัดบางท่านงานน้อยมีเวลามากจะเป็นปีใหม่หรือปีเก่าเราก็อยู่ในเวลาปัจจุบัน เวลาเท่านั้นที่ผ่านไปเป็นวันเป็นคืนเป็นเดือนเป็นปีเคลื่อนผ่านไปเป็นอดีตแต่ตัวเราก็ยังอยู่ในปัจจุบันเป็นเงาตามตัวอยู่ตลอดไปไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องทำในเวลาปัจจุบันไม่ว่าทำบุญบาปชั่วดีเวลาเพียงแต่ผ่านทำให้เด็กเติบโตเป็นหน่มเป็นสาวเป็นผู้ใหญ่และเข้าสู่วัยชารา เมื่อใดเวลาไหนเราต้องจากโลกนี้ไปเมื่อนั้นเวลานั้นปัจจุบันของเราก็สิ้นสุดลงพร้อมกันจะเหลือไว้แต่กรรมดีชั่วบาปบุญที่สร้างสมไว้ในปัจจุบันเท่านั้นที่จะต้องตามสนองเราต่อไปเมื่อจะเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อใช้หนี้กรรมก็จะต้องเกิดมาตามผลกรรมดีกรรมชั่วหนุนนำเราจะเลือกเกิดเองไม่ได้ กรรมดีมากก็ส่งผลให้เราไปเกิดในที่ดีตามแต่บุญบาปกุศลกรรมและอกุศลกรรมส่งเสริมให้มาเกิดฉะนั้นการเกิดมาในโลกมนุษย์จึงแตกต่างไม่เหมือนกันบางคนเกิดมาในตระกูลสูงบางคนเกิดมาในตระกูลกลางๆลาบางคนเกิดมาในตระกูลต่ำยากจนเข็นใจบางคนเกิดมาไม่ครบถ้วนยังขาดเช่น แขนด้วนขาด้วนตาบอดหูหนวกจิตซามปัญญาอ่อนบางคนเกิดมารูปร่างสวยงามบางคนเกิดมามีรูปร่างขี้ริ้วรูปกายไม่สมประกอบสิ่งเหล่านี้ย่อมเป็นไปตามกฎแห่งกรรมด้วยกันทุกคนแต่ทุกชีวิตเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็มีโอกาสอิสระที่จะสร้างกรรมสร้างกุศลเพื่อชาติต่อไป เมื่อตายแล้วบุญกุศลก็จะส่งเสริมให้เวียนว่ายตายเกิดในที่ดีเพื่อเสวยผลบุญที่ได้สร้างสมไว้และได้มีผู้ใหญ่บางท่านมาหาข้าพเจ้าบอกว่าอยากให้ข้าพเจ้าเขียนเรื่องตักเตือนเยาวชนที่ลืมตัวว่าต่อไปถ้าไม่ตายเสียก่อนเพราะความชั่วก็จะต้องผ่านไปเป็นพ่อคนแม่คนเป็นปู่ย่า จะทำอะไรให้คิดหน้าคิดหลังเสียบ้างกรรมตามสนองเป็นสัจธรรมเป็นความจริงแน่นอนหนีไม่พ้นเพื่อจะเตือนให้มีสติสัมปชัญญะยับยั้งอารมณ์ที่รุนแรงก่อกวนความสงบสุขเช่นยกพวกเข้าตีต่อยฟันแทงกันอย่างทุกวันนี้เป็นที่รังเกียจของสังคมเป็นการทำลายอนาคต ที่จะรุ่งเรืองของตนเองและของผู้อื่นเป็นที่น่าเสียดายมากที่บุคคลชั้นที่ได้รับการศึกษาดีแต่มีจิตใจต่ำขาดสติเช่นนี้หลงไปในทางผิดมีผู้ใหญ่บางท่านเล่าให้ข้าพเจ้าฟังทั้งข้าพเจ้าได้อ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์และได้ฟังทางวิทยุนึกว่าในยุควิทยาศาสตร์เจริญ แต่จิตใจเยาวชนเราแม้แต่ชั้นคนที่เป็นกำลังของชาติต่อไปข้างหน้าก็ยังมีอันเป็นไปเช่นนี้แม้ท่านผู้มีจิตใจเป็นกลางกลางฝึกจิตให้อยู่ในอุเบกขาท่านก็ยังอดเศร้าใจไม่ได้เพราะชาติเราถือพุทธศาสนาสอนให้คนทำความดีละเว้นความชั่วร่วมสมานสามัคคี ร่วมใจสร้างชาติไทยให้มีจิตใจรุ่งเรืองเป็นตัวอย่างที่ดีเพื่อจะอวดต่างชาติได้แต่นี่กลับมาทำลายชาติทางอ้อมทั้งที่ชาติบ้านเมืองกำลังเรียกร้องความสามัคคีให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันข้าพเจ้าเคยเรียนกับท่านผู้เล่าว่าจะพยายามหาดูเรื่องที่ยับยั้งในความหลงผิดเป็นชอบ ตามที่ท่านว่าเป็นพวกหลงตัวเองว่าเป็นคนเก่งคนโก้อยู่ในหมู่พวกของตัวแข่งกันเด่นในทางชั่วไม่ได้เคยนึกถึงประชาชนส่วนใหญ่และสังคมทั่วไปเขาจะชังน้ำหน้าเพียงใดไม่มีใครเขายกย่องสรรเสริญจะมีแต่พวกจิตใจกับคระหมู่อันธพาลเท่านั้นที่เห็นดีเห็นชอบด้วย ฟังแล้วข้าพเจ้าก็ได้แต่เรียนให้ท่านผู้นั้นทราบโดยตรงว่าหนักใจคงจะไม่สามารถหาเรื่องอะไรมาเขียนให้ได้ประโยชน์เป็นที่ชอบใจของท่านได้เพราะรู้ว่าเป็นเรื่องยากเกินความสามารถของข้าพเจ้าต่อมาจะเป็นเหตุบังเอิญหรือทางธรรมเรียกว่ากรรมส่งเสริมก็ไม่แน่ใจได้มีท่านผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือได้กรุณาอุตสาห์มาหาข้าพเจ้า ท่านผู้นี้ได้เล่าว่าจะพยายามหาดูเรื่องที่ยับยั้งในความหลงผิดเป็นชอบตามที่ท่านว่าเป็นพวกหลงตัวเองว่าเป็นคนเก่งคนโก้อยู่ในหมู่พวกของตัวแข่งกันเด่นในทางชั่วไม่ได้เคยนึกถึงประชาชนส่วนใหญ่และสังคมทั่วไปเขาจะชังน้ำหน้าเพียงใดไม่มีใครเขายกย่องสารเสริญจะมีแต่พวกจิตใจกักกระ หมู่อันธพาลเท่านั้นที่เห็นดีเห็นชอบด้วยฟังแล้วข้าพเจ้าก็ได้เรียนให้ท่านผู้นั้นทราบโดยตรงว่าหนักใจคงจะไม่สามารถหาเรื่องอะไรมาเขียนให้ได้ประโยชน์เป็นที่ชอบใจของท่านได้อย่าคิดว่าจะเกิดผลเกิดประโยชน์ให้มากเพราะรู้ว่าเป็นเรื่องยากเกินความสามารถของข้าพเจ้าต่อมาจะเป็นเหตุบังเอิญหรือทางธรรมเรียกว่ากรรมส่งเสริม ก็ไม่แน่ใจได้มีท่านผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือได้กรุณาอุตส่าห์มาหาข้าพเจ้าท่านผู้นี้ได้เล่าว่าได้มีหญิงสูงอายุแม่ผู้ปกครองของนักศึกษาซึ่งชอบพอนับถือท่านมาก่อนเมื่อมีอะไรครับอกครับใจก็จะมาระบายให้ท่านฟังมีปัญหาอะไรก็ขอความเห็นจากท่านแต่วันนั้นพอมาเห็นหน้าท่าน หญิงผูนั้นหน้าเศร้าสลดกลั้นน้ำตาไม่ได้ก็ไหลออกมายังไม่ทันจะพูดจาให้รู้เรื่องแสดงว่าได้รับความชอกช้ำทางจิตใจอย่างหนักท่านเองเมื่อเห็นสภาพเช่นนี้ก็พลอยไม่สบายใจไปด้วยคิดสงสารว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมจึงถามว่ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรหรือเป็นอะไรถึงเสียอกเสียใจมากถึงกับร้องไห้ หญิงผู้นั้นพูดเสียงแกมสะอื้นพูดไม่ค่อยออกมาเป็นประโยคเพราะน้อยใจเสียใจกว่าจะพูดรู้เรื่องออกมาได้ก็ต้องเสียเวลาปลอบกันอยู่นานพอดูได้ความว่าผู้หญิงนี้แค้นใจลูกชายถูกจับและขอร้องให้ท่านช่วยร้องไห้เสียใจเพราะลูกชายทำชั่วไม่รักดีได้ทำลายอนาคตของตัวเองทำลายความหวังของแม่ ซึ่งมีลูกชายคนเดียวที่กำพร้าพ่อมาแต่เล็กแม่อุตสาหาเลี้ยงจนเติบโตก็หมายมั่นปั้นมืออยากจะหาวิชาความรู้ให้ลูกได้มีการศึกษาชั้นสูงจนกว่าจะเรียนจบเพื่ออนาคตของลูกจะได้เจริญรุ่งเรืองจะได้เทียมหน้าเทียมตาผู้อื่นแม้แม่จะไม่มั่งมีอะไรนักค่อนข้างจะยากจนแต่ความรักที่มีต่อลูก หวังจะให้ลูกได้ดีมีความรู้แม่ก็ได้พยายามอุตสาหาเงินมาส่งเสียตั้งใจจะให้ลูกได้รับการศึกษาเล่าเรียนจนกว่าจะสำเร็จแม้จะต้องอาบเหงื่อต่างน้ำได้รับความยากลำบากเพียงใดก็อดทนเมื่อได้เงินมาตัวเองต้องอดออมพยายามไม่ใช้สิ่งที่ไม่จําเป็นสะสมไว้เพื่อให้ลูกได้เล่าเรียนศึกษา นึกถึงอนาคตของลูกเป็นยายได้พยายามอบรมให้ลูกเป็นคนดีมีศีลธรรมแม่ก็นึกฝันถึงชีวิตอนาคตของลูกเมื่อได้สำเร็จการศึกษาแล้วอยากจะเห็นลูกที่ได้ใช้วิชาความรู้ให้เจริญก้าวหน้าในชีวิตอย่างสุขใจเพราะได้อุตสาห์อดทนคอยเวลามานานปีจนสังขารร่างกายกรำงานแทบจะไม่ไหวแล้ว แต่ก็อดทนทําเพื่ออนาคตลูกหวังว่าเมื่อจบการศึกษาแม่ก็ไม่ต้องหาเงินตัวเป็นเกลียวฝันถึงว่าจะได้พักผ่อนหาความสงบสบายในวันข้างหน้าแต่แล้วอยู่ๆความหวังความฝันของแม่ก็มาทลายลงเพราะลูกกลับไปเห็นผิดเป็นชอบไปเข้าเป็นพวกอันธพาล ชีวิตอนาคตที่จะรุ่งเรืองสดใสนั้นก็สิ้นสุดลงความฝันของแม่ที่อยากเห็นลูกมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองแล้วหวังจะได้ชมบาร,รมีของลูกก็ถูกทำลายลงพร้อมกันนี่เป็นเหตุให้แม่ที่มีลูกชายคนเดียวหวังพึ่งฝากผีฝากไข้ก็ต้องผิดหวังจึงได้รับความชอกช้ำใจหนักหนา เมื่อนึกถึงอกแม่ที่น่าเห็นใจที่ได้มาร่ำให้ระบายความรู้สึกในใจอย่างน่าสงสารกับท่านผู้นั้นเมื่อได้ฟังแล้วข้าพเจ้าก็อดสงสารผู้เป็นแม่ไม่ได้ซึ่งได้ทุ่มเทกําลังชีวิตจิตใจหวังดีต่อลูกแต่ลูกขาดสติขาดความกตัญยูกะตะเวทีต่อแม่เรื่องนี้ฟังแล้วคิดว่า คงกระทบกระเทือนจิตใจแม่ที่มีลูกนอกคอกไม่อยู่ในโอวาทไม่น้อยกว่าลูกจะรู้ว่าทำอะไรผิดก็สายเกินแก้เสียแล้วต้องเข้าไปรับใช้กรรมซึ่งตามสนองในนรกของเมืองมนุษย์ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงข่าวทางหนังสือพิมพ์ซึ่งได้อ่านทั้งได้ฟังทางวิทยุข่าวว่ามีวัยรุ่นพวกหนึ่งกระชากสร้อยคอของหญิงแล้ววิ่งหนีไป นั่งซ้อนท้ายรถจัก,กรยานยนต์หนีไปหญิงนั้นร้องเรียกให้คนช่วยพอดีมีพลเมืองดีขับรถกำลังจะพาลูกไปส่งโรงเรียนพบเข้าวก็รีบขับรถจะตามไปช่วยสกัดจับผู้ร้ายครั้นไปทันรถของคนร้ายคิดว่าจะขับรถชนก็กลัวคนร้ายจะบาดเจ็บเพราะยังมีมนุษยธรรมอยู่ในใจแต่คนร้ายไม่ได้คิดเช่นนั้น เมื่อเห็นคนขับรถติดตามมาใกล้ก็ยกปืนขึ้นยิงเข้าไปในรถกระสุนปืนได้ถูกเด็กหญิงบุตรสาวของพลเมืองดีผู้นั้นและได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนผู้ร้ายหลบหนีไปได้ทางการตํารวจเห็นคนร้ายอุกอาจมากเช่นนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้พยายามติดตามสืบหาที่สุดก็จับคนร้ายได้ทั้งหมด เมื่อจนต่อเหตุผลและหลักฐานคนร้ายก็สารภาพคนร้ายเป็นพวกวัยรุ่นเมื่อมาอยู่ตรงหน้าผู้เป็นพลเมืองดีที่ต้องเสียลูกสาวที่รักซึ่งเป็นพ่อของเด็กผู้ถูกยิงตายคนร้ายก็ก้มลงกราบแทบเท้าของผู้เสียลูกสาวซึ่งต้องดับชีพเพราะกระสุนปืนของตนเพื่อขอโทษขอให้อโหสิก,กรรม ข้าพเจ้าเห็นภาพในหน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็นึกถึงอกผู้เป็นพ่อถ้าเป็นเราจะมีความรู้สึกอย่างใดเห็นภาพผู้ที่เป็นพ่อได้ยกฝ่ามือทั้งสองขึ้นปิดหน้าไม่อยากดูไม่อยากเห็นหน้าพวกคนร้ายวัยรุ่นแม้ในข่าวข้อความจากหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นจะบอกว่าคนร้ายวัยรุ่นจะขอบวชล้างกรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้เด็กผู้หญิงที่ถูกตนยิงตาย ทำให้ข้าพเจ้าคิดว่ามันสายเกินไปเสียแล้วถ้าเขามีจิตใจเป็นกุศลก็คงไม่มาฉกชิงวิ่งราวแบบนี้หากเขามีความเลื่อมใสในพระศาสนาจริงเขาก็คงจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อแม่เรื่องเช่นนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นเด็กหญิงผู้บริสุทธิ์ก็คงไม่ตายเพราะจิตเป็นกุศลประกอบกรรมดีธรรย่อมจะรักษา ผู้ประพฤติธ,ธรรมนี่ประพฤติตัวชั่วช้าเป็นคนร้ายยิงคนตายแล้วจะบวชใช้นี่กรรมฟังดูก็แปลกหูที่พูดมานี้ก็เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าแม้ว่าท่านผู้เป็นพลเมืองดีผู้นั้นจะโอโหสิกรรมให้เมื่อมานั่งไหวนั่งกราบที่เท้าขอขมาโดยอ้างพระศาสนาเข้ามาเรียกร้องขอความเห็นใจแต่มันจะไม่เกิดประโยชน์เพราะสายเกินแก้เสียแล้ว ไม่มีสิ่งใดลบล้างกรรมนี้ได้การกระทำอย่างอุกอาจเช่นนี้ไม่ใช่กรรมเบาๆเป็นกรรมหนักเมื่อพูดถึงกรรมในทางโลกสนองตามตัวบทกฎหมายเป็นอาญาแผ่นดินหนีมือกฎหมายไม่พ้นแม้ยังไม่ถูกจับจะหนีไปที่ใดใจเราก็ยังเป็นทุกข์ไม่เป็นอิสระอยู่ตลอดเวลาและเป็นทุกข์หนัก จะต้องสะดุ้งหวาดกลัวอยู่ตลอดไปไม่ว่าเวลาหลับหรือตื่นมีแต่ฝันร้ายไม่สิ้นสุดถ้าจะพูดถึงหลักทางกรรมแล้วแน่นอนไม่มีอะไรจะลบล้างกรรมอันนี้ได้กรรมอันนี้ย่อมจะตามสนองเมื่อพ้นจากกรรมในโลกมนุษย์แล้วนี่เป็นข้อคิดเยาวชนที่ยังมีอารมณ์เหี้ยมโหดดุร้ายที่กำลังคิดจะทำผิด จะได้ใช้สติปัญญาไตรตรองอย่าใช้เวลาปัจจุบันสร้างกรรมชั่วอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ได้สร้างกรรมดีผู้สร้างกรรมดีย่อมมีจิตใจเป็นสุขเพราะจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ผู้สร้างกรรมชั่วย่อมมีจิตใจเป็นทุกข์เพราะจิตใจหวั่นกลัวอยู่ตลอดเวลาทุกคนทุกชีวิตอยากมีความสุขความสบายไม่มีใครอยากมีความทุกข ทั้งความทุกข์และความสุขอยู่ในใจของเราทำดีมีใจเป็นสุขทำชั่วมีใจเป็นทุกข์เป็นหลักธรรมที่แน่นอนจิตไม่เศร้าหมองชีวิตก็แจ่มใสจิตที่เศร้าหมองชีวิตก็มืดมวัวพุทธศาสนาสอนให้เราปฏิบัติธรรมสร้างแต่กรรมดีพิจารณาให้แสงสว่างของธรรมะชี้ทางให้เราพ้นจากความทุกข์ ให้เรารู้ความจริงที่ทำให้เราเกิดทุกข์สอนให้เราปฏิบัติตนให้หลุดพ้นจากทุกข์ถ้าเราใช้สติปัญญาพิจารณาดูให้ถี่ถ้วนแล้วหลักที่ทำให้เกิดทุกข์ข้อใหญ่ซึ่งเรารู้ว่าความโลภความโกรธความหลงเป็นกิเลสก่อให้เกิดทุกข์หนักนั้นที่ร้ายแรงเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้พอจะเห็นได้ก็คือเกิดจากความโกรธเป็นข้อใหญ่ ในยุคนี้คนหรือมนุษย์มีอะไรมากระทบกระเทือนเพียงเล็กน้อยแม้แต่พูดไม่ถูกหูก็เกิดอ่อนไหวในอารมณ์ขึ้นมาทันทีโกรธง่ายฉุนเฉียวรุนแรงและเยี่ยมโหดขาดสติไม่รู้ผิดรู้ถูกแรงโกรธเข้าสิงใจไม่รู้ตัวของตัวเองเพียงวูบเดียวก็สามารถจะฆ่าได้แม้แต่พ่อแม่เมียผัวพี่น้องเพื่อนฝูง และผู้ที่เคยรักนับถือมาก่อนเขาพระเจ้าเคยรู้จักเคยเห็นหลายท่านที่ได้เป็นผู้อุทิศต,ตนเพื่อรับใช้ศาสนาด้วยความเลื่อมใสแต่ไม่ได้อุทิศความโกรธมีอารมณ์ที่อ่อนไหวง่ายแม้จะปฏิบัติทุกอย่างด้วยความดีแต่เมื่อย,ยังมีความโกรธผลปฏิบัติก็ไม่เจริญขึ้นตามที่ควรฉะนั้นหลักธรรมจึงดับความโกรธทำลายความโกรธ กำจัดให้มันสูญสิ้นไปจากความรู้สึกพยายามฝึกจิตแม้จะยังไม่ดับสูญสิ้นไปก็ให้โกรธยากให้มีสติอยู่ตลอดเวลารู้ว่ามันจะเกิดพยายามอดกลั้นข่มใจตัวเองไว้คอยเตือนตัวเองอยู่เสมอแม้จะมีสิ่งแวดล้อมยั่วเย้าให้โกรธเราอย่ารับมันไว้คนสมัยก่อนเขาสอนกันให้ทำใจให้รู้สึกว่าเอาหูไปนา เอาตาไปไร่ถ้าจะพูดสมัยนี้ก็คือปิดหูปิดตาเราไม่ดูไม่ฟังเราก็ชนะใจตัวเราเองได้เมื่อน,นั้นเราก็จะเกิดความสุขเพราะเราไม่โกรธเป็นด่านแรกและด่านสำคัญและคิดว่าจะเกิดประโยชน์ในทางดีต่อไปในชีวิตคนอีกมากธรรมชาติสร้างมาไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ ความรู้สึกอย่างเดียวกันก็คือความกลัวและความโกรธแต่มนุษย์เราดีกว่าสัตว์เพราะมีสติปัญญาสามารถจะฝึกจิตใจให้หายกลัวหายโกรธชนะตัวเองได้แต่อย่าลืมตัวอย่าขาดสติอย่าประมาทเราจะต้องบังคับตัวเองของเราเองให้ได้เรามีพุทธศาสนาเป็นหลักปฏิบตัติคอยฝึกจิตพิจารณา สำรวจตัวของตัวเองสิ่งใดไม่ถูกต้องก็ติและอบรมสั่งสอนตัวเองคอยแก้ไขปรับปรุงในสิ่งที่บกพร่องคอยปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมคําสอนของพระพุทธองค์ผู้ทรงตรัสรู้ด้วยความเลื่อมใสครั้งแรกเริ่มต้นเราควรยึดหลักธรรมะตามคารวาสควรจะปฏิบัติให้เป็นผู้มีสติ ก่อนจะทำสิ่งใดลงไปก็ให้นึกถึงว่าจะเกิดผลเสียอะไรจะเกิดผลดีอะไรบ้างและจะขัดกับหลักธรรมหรือไม่เมื่อคิดแล้วทำก็จะเกิดผลดีมากกว่าผลเสียแม้ก่อนจะพูดอะไรออกไปก็คิดเสียก่อนว่าคำพูดนี้จะกระทบกระเทือนจิตใจผู้ใดบ้างจะทำให้ผู้อื่นน้อยอกน้อยใจหรือไม่ หรือจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนพูดดีหรือพูดชั่วเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเรื่องหนึ่งถ้าพูดชั่วอาจเสียเงินเสียทองและอาจเสียชีวิตเพราะปากก็เคยมีมาแล้วไม่น้อยผู้เขียนก็เป็นนักเรียนยังศึกษาหลักธรรมกับชีวิตก็พูดโดยจำจากหลักของนักปราชญ์ที่ท่านได้ร้อยกลองร้อยแก้วเอาไว้ ได้นำมาศึกษาเอามาคิดพิจารณาเลือกดูหลายตำรับตำรายกมาแต่ข้อความที่เห็นว่าดีคิดว่าอาจจะเกิดประโยชน์บ้างจึงนำมาเขียนท่านผู้รู้แล้วเห็นว่าเหตุผลผิดตกไปบ้างก็ขออภัยและทุกคนก็รู้ดีว่าเมื่อเกิดมาแล้วหนีไม่พ้นความแก่ความเจ็บความตายเรื่องของมนุษย์ยังมีอีกมาก ที่ยังหลงไหลมัวเมาในมนุษย์สมบัติกลัวความเจ็บความตายเพราะต้องจากของรักและอำนาจวาสนาทรัพย์สินเงินทองจะหลงไหลมัวมาว่าเป็นของเราไม่ได้ศึกษาหาทางฝึกจิตคิดหาหลักธรรมพิจารณาดูแล้วก็รู้ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราแม้ที่สุดร่างกายสังขารก็ไม่ใช่ของเรา เพียงแต่อาศัยชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นไม่ช้าเราก็ต้องทิ้งสังขารจากโลกมนุษย์ไปสิ่งที่เป็นของเราก็คือความดีความชั่วบุญหรือบาปที่เป็นกฎแห่งกรรมที่จะติดตามสนองเมื่อผู้ใดคิดได้ก็มีความสุขเพราะไม่ว่าในชาติปัจจุบันนี้หรืออนาคตชาติหน้าไม่โลภไม่โกรธไม่หลง จิตใจบริสุทธิ์ปิติอิ่มเอิบด้วยกรรมดีไม่มีกิเลสอยู่ในใจนอนหลับไม่ฝันร้ายจิตใจไม่กังวลไม่เป็นโรคประสาทเมื่อตายก็ไปสู่สุขติฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตปัจจุบันปฏิบัติอย่างไดเวลาได้ผ่านไปเป็นวันเดือนปีไม่ว่าจะเป็นปีเก่าหรือปีใหม่เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ ก็ยังเป็นเวลาปัจจุบันของเราตลอดไป